สิบสี่สิงหาคมสองห้าหกสองทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ได้พาพ่อของเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจนครบาลประเวศ พร้อมลงพื้นที่ชี้จุดเกิดเหตุ กรณีที่เด็กหญิงวัยสิบสี่ปีถูกกระทำชำเราโดยผู้ชายถึงห้าคน เดินทางไปติดตามตัวนายตั้มคนที่ล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวที่แคมป์คนงานก่อสร้าง ในซอยเฉลิมพระเกียรติซอยเจ็ดแขวงหนองบอนเขตประเวศกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นสถานที่ที่ลูกสาวรู้จักกับนายตั้มที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างแต่ก็ไม่พบตัว พ่อของเด็กหญิงผู้เสียหายก็กล่าวว่าวันนี้นายตั้มนัดโอนเงิน สองหมื่น บาท เมื่อถึงเวลานัดก็หายเงียบไป วันนี้จึงตามตัวนายตั้ม ส่วนเรื่องเงินที่เรียกร้องไปก็เพราะต้องการเจอตัวนายตั้มและจะนำตัวไปดำเนินคดีนอกจากนี้ตำรวจยังให้ครอบครัวของเด็กหญิงผู้เสียหายพาไปที่ที่พักรายวันแห่งหนึ่ง ในซอยเฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นสถานที่ที่นายตั้มพาเด็กหญิงไปล่วงละเมิดทางเพศ ขณะที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลประเวศก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะออกหมายจับนายตั้ม ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดในโรงแรมที่เกิดเหตุตอนนี้หมดอายุที่จะดูได้ แต่ก็ยังสามารถที่จะไล่ดูจากกล้องตามถนนแทนที่ได้ส่วนเด็กหญิงผู้เสียหายวันนี้ก็นำตัวไปสอบปากคำแล้ว ทางด้านทนายรณรงค์แก้วเพชรก็ระบุว่าที่สน.ประเวศเป็นการดำเนินคดีกับนายตั้มเท่านั้นส่วนเหตุการณ์ที่ถูกล่วงละเมิดที่จังหวัดสงขลาตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์ก็ได้รับแจ้งความไปดำเนินคดีรับช่วงต่อแล้ว
ถ้าคนทำงานระระดับเนี้ย ที่ที่ที่คุยที่คุณพ่อคุยอ่ะเขาบอกว่า โครงการผมเนี่ยตรงนี้ยี่สิบล้านถ้ายี่สิบล้านเนี่ยแค่สองหมื่นอ่ะ คนนั้นแค่ไม่ล่วงหรอก ใช่ไหมถ้าคุณทำทำงานระดับนี้ แล้วสิ่งหนึ่งที่คุณพ่อติดใจอย่างมากที่สุดเขาพูดกับพ่อเลย ว่าเขาเรียนจบปริญญาตรี จบทางด้านกฎหมาย เขามี เพื่อนเป็นทนายเยอะ ต่อให้พ่อเอาตำรวจมาเขาก็ไม่กลัว